จากข้อมูลชุดนี้มีเพื่อนถามมาว่า อยากได้ข้อมูล สาม ตัวหน้า สาม ตัวกลาง สาม ตัวหลัง และจำนวนตัวอักษรทั้งหมด มีสูตรไหนแนะนำบ้าง สาม ตัวหน้าจะใช้สูตร left พิมพ์เท่ากับ left เปิดวงเล็บ คลิกข้อมูลที่ต้องการคอมมาสาม สาม ตัวกลางเราจะใช้สูตร mid พิมพ์เท่ากับ mid เปิดวงเล็บ คลิกข้อมูลที่ต้องการ ทีนี้เราอยากได้ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ตรงนี้ เราจะนับ a เท่ากับ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ตรงนี้เท่ากับ สอง สาม ขีดกลางเท่ากับ สี่ ศูนย์ ตัวนี้เท่ากับ ห้า เราจะเริ่มจากตรงนี้เราพิมพ์ ห้า คอมมาสาม เราจะเอาแค่ สาม ตัว สาม ตัวหลังเราจะใช้สูตร right พิมพ์เท่ากับ right เปิดวงเล็บ คลิกข้อมูลที่ต้องการ คอมมาสาม ส่วนจำนวนทั้งหมดเราจะใช้สูตร len หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ ฝากกดติดตามช่อง Chanachai.k ด้วยนะครับ